พวกเราไม่ใช่ทีมอเวนเจอร์ที่ไหน แต่พวกเราคือ ครูผู้สร้างเสียงหัวเราะและความสุขให้กับเด็กๆ พวกเราคือ
BKN
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
BKN Family
พี่เจนค่ะ
พี่รัฐค่ะ
พี่รัฐคะเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดที่กำลังระบาดในช่วงนี้ทำให้เด็กของเราไม่สามารถมาโรงเรียนได้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะพี่เจน โรงเรียนของเราจึงได้จัดรูปแบบการเรียนแบบออนไลน์และ on hand ค่ะ
เอ๊ะแล้วคุณครูของเราจะมีวิธีการจัดการเรียนการสอนแบบไหนบ้างคะพี่รัฐ
โอ้พี่เจนอยากรู้ใช่ไหมคะพี่รัฐก็คิดว่าเด็กๆทางบ้าน ก็อยากรู้ด้วยกันนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่รัฐจะพาทุกคนไปดูการทำงานของคุณครูโรงเรียนอนุบาลบ้านคุณหนูนะคะ ในช่วงโควิด พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
นักเรียนอย่าดื้อกับจานเข้าใจเป้า ครูเป็นห่วงเป็นใยเลยคอยสั่งสอนพวกเรา นักเรียนรู้เปล่าว่าครูน่ารักทุกคน
ไปสอนนะคะ
จากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนานะคะ หรือว่าโควิด-19 ในระลอกใหม่นะคะทำให้โรงเรียนอนุบาลบ้านคุณหนูของเราไม่สามารถจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์เหมือนเดิมได้นะคะ ซึ่งคุณครูที่อนุบาลบ้านคุณหนูทุกคนนะคะ ก็คิดถึงเด็กๆมาก ดังนั้นเราจึงได้จัดการเรียนการสอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบออนไลน์ สอนสดผ่านซูมนะคะ แล้วก็ on hand ก็คือการมอบหมายงาน รวมทั้งการจัดทำวิดีโอคลิปสนุกๆ ส่งมอบให้กับเด็กๆนะคะ โดยณวันนี้ผู้ปกครองถือว่าเป็นฐานกำลังสนับสนุนที่สำคัญที่สุดที่อยู่ที่บ้านนะคะ ต้องขอขอบพระคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ช่วยนะคะ ให้เด็กๆได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่องนะคะ และคุณครูอนุบาลบ้านคุณหนูของเรานะคะ ก็มีความตั้งใจอย่างเต็มที่ที่จะถ่ายทอดความรู้นะคะ ไปยังเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางใดก็ตามนะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ค่ะ เมื่อสถานการณ์ดีขึ้น สวัสดีค่ะ
โอ้โห พี่รัฐขาคุณครูแต่ละท่านจัดเต็มมากๆเลยค่ะ เด็กๆจะต้องสนุกกับการเรียนรู้แน่ๆเลย
ใช่แล้วค่ะพี่เจน ไม่ว่าจะสถานการณ์อย่างไร คุณครูของเราก็ทุ่มเทเพื่อเด็กๆของเราอย่างเต็มที่ค่ะ เพื่อการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ
สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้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 งกันนะคะ
เพื่อไม่ให้พลาดกิจกรรมสนุกๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะ บ๊ายบาย
Occupation Occupation
One O Remix Remix Remix.
Occupation Occupation มัสซีนาบอลมัสซีนาบอล What do you do? What do you do? I'm a teacher. I'm a teacher. Where do you work?